ร้านมือสองค่ะ มีสากกระเบือยันเรือรบหมดทุกอย่าง เสื้อผ้ารองเท้า เข้ามัน กระเป๋า มีมือใหม่อะไรอยู่นะคะ กางเกง ยีน ของเล่นเด็ก นี่ก็มือใหม่ อุ่นนะเนี่ย ใส่นอน ของเด็กผู้หญิงผู้ชายหมวก ของเล่นเด็ก ข้างในก็เป็น ผ้าปูที่นอนหมอนมุ้งมีหมด เข็มขัด อันนี้ของอะไรเนี่ย ของยี่ห้ออะไร แฟชั่น รองเท้านี่ห้องรอง ภาพวาด ถ้วยจาน ข้าวของเครื่องใช้ Yeah, this way. มีทั้งใหม่ทั้งเก่า Which one you want เนี่ยการ์ตูนแดฮะ Which one you like? จานแก้ว ชั้นวาง ไปไป เอาการ์ตูนแด Go have a toy there มาก็จะดูของเล่นเด็ก รองเท้าก็มีค่ะแบบยี่ห้อ เท้าเขาใหญ่ไง ใส่ไม่ได้ ไม่ใช่เท้าใหญ่หรอกเด็กน้อยเนอะเขาโตเร็วเนอะฮะ You want? ฮะ Which one?
Which one?
Where?
Where?
No.
This one?
That. No. More, more, more.
This one? Which one? Go out.
Yeah.
Go in there. Go out มัน Oh, which one? See?
No.
This. This. I to go. Go in there, go. หลอกของเล่นค่ะ เด็กน้อย UFO.
No.
หาของเล่นค่ะ ของเด็กน้อย คลิปขอบ
Yes.
Yeah. Which one? This one?
Yeah. No, no.
หาของเล่น แสงไม่พอพะนะแสง
No, no.
โอเค โอเค